ขอโทษนะครับ ผม ขอซื้อหมูปิ้งหน่อยครับ
ขอโทษนะครับ พอดีน้องเขามองไม่เห็นนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขายให้น้องเขาก่อนก็ได้นะคะ
ขอบคุณครับ น้องเอา20 บาทเหมือนเดิมใช่ไหม แล้ววันนี้แม่ไปไหนทำไมได้มาคนเดียว
อ๋อแม่ผมขายผักอยู่ฝั่ง นู้นนะครับ ผมเอาหมูปิ้ง40 บาทนะครับ วันนี้วันเกิดแม่ ผมอยากให้แม่ได้กินของอร่อยๆนะครับ
ได้งั้นเดี๋ยวพี่แถมให้ พ่อแม่น้องมาซื้อร้านพี่ประจำ
ขอบคุณนะครับ เวลาผมซื้อหมูปิ้งไปให้แม่ทีไร แม่ก็จะชอบบอกว่าแม่อิ่ม และแม่ก็จะให้ผมกินก่อนตลอดเลยครับ ถึงผมจะมองไม่เห็น แต่ผมก็รู้นะครับ ว่าแม่จะเสียสละให้ผมกินก่อนเสมอ ผมก็เลยพยายามเก็บเงินเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะได้มาซื้อหมูปิ้งไปให้แม่กินด้วย
งั้นรอแป๊บนะ ฮะ
พี่หยิบเอาเงินได้เลยนะครับ
อ๋อ นี่ พี่หยิบเอานะ40 บาท
ขอบคุณครับ พี่ พาผมไปส่งอยู่ฝั่งนู้นได้ไหมครับ
ได้ คุณรอแป๊บนึงนะครับ
ได้ค่ะ
ขายยังไงคะ
เดี๋ยวฉันพาพี่เขาไปส่งก็ได้ค่ะ พี่มาขายของเถอะ
ขอบคุณมากนะครับ
ไปค่ะ เดี๋ยวฉันไปส่ง
เอาหมูปิ้ง20 บาทค่ะ
ระวังนะคะ ถึงแล้วค่ะ
ขอบคุณนะครับที่มาส่ง
ฝ้า ไปไหนมา รู้ไหมว่าแม่เป็นห่วง
ขอโทษครับแม่ผมไปซื้อหมูปิ้งมาครับ แล้วพี่สาวเข้ามาส่งนะครับ
อ๋อ ขอบคุณคุณมากเลยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ไปได้ยังไงเนี่ย โอ้ ไกลก็ไกล ไอเด็กคนนี้นี่ ปะ
หมูที่สั่งได้แล้วครับ
ค่ะ นี่เงินนะคะ
ครับ
พี่คะ คนตาบอดเมื่อกี้เขาซื้อพี่40 บาท ทำไมพี่ถึงหยิบแค่20ล่ะคะ
อ๋อ ผมพอใจที่จะเอาเงินเขาแค่นั้นครับ น้องเขาประสบอุบัติเหตุทำให้ตามองไม่เห็น น้องเขาเป็นเด็กดีนะครับแถมยังขยันอีกด้วย เข้ามาช่วยแม่ส่งผักทุกวันเลยครับ อะไรที่พอจะช่วยได้ผมก็อยากจะช่วยนะครับ
งั้นฉันเอาหมูปิ้ง10 ไม้ค่ะ
เดี๋ยวผมแถมข้าวเหนียวให้ด้วยนะครับ ขอบคุณคุณที่ช่วยน้องเขานะครับ ทั้งหมด100 บาทครับ
ไม่ต้องทอนหรอกค่ะ พอดีฉันอยากจะจ่ายให้น้องคนตาบอดด้วยนะคะ
แต่ผมว่ามันมากเกินไปนะครับ
ไม่มากเกินไปหรอกค่ะ ฉันพอใจที่จะจ่ายเท่านี้ อะไรที่พอช่วยเหลือคนอื่นได้ ฉันก็อยากจะช่วยนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอให้คุณทำความดีแบบนี้ต่อไปนะคะ ทำให้มากคือความดี มีให้มากคือน้ำใจ ให้ให้มากคือให้อภัย ช่วยเหลือผู้อื่นจะได้ความสุขใจตอบแทน